เข้าสู่ช่วงของ
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไม่เอานะ
กันโตน่าดีบาล่าไม่มาแล้วโว้ย
เอ
อ่า
นะครับ
อ
อ่าอ่า
นะครับ
ยังไง
ก็เป็นข่าวร้ายของแฟนผีประจำวันนี้ครับผมก็สื่อใหญ่แทบทุกสำนักเลย
ว่า
โดยเฉพาะไซมอนสโตนของ บี บี ซี แล้วก็ Sky Sport นะครับก็บอกรายงานตรงกันบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยล้มเลิกความสนใจในตัวของดีบาล่าแล้วนะครับก็สาเหตุที่ทีมหมดความสนใจในตัวดีบาล่าเนี่ยมัน
อืม
เพราะ
มาจากนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเกินไป
อ่าอย่างหนึ่งคือนักเตะอ่ะค่าเหนื่อยหน่อย
ใช่แต่ว่าในเนื้อข่าวของสกายเนี่ยไม่ได้เขียนว่าค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องมาเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อวันสองวันนี้ก็มีข่าวบอกว่าดีบาล่าต้องการค่าเหนื่อย
อืม
สามแสนห้าหมื่น
ครับ
อืม
นะครับก็มันก็ค่อนข้างสูง
ระดับท็อปของทีมเลย
ใช่อีกอย่างหนึ่งคือเอเย่นของเขาเนี่ย
อืม
เรียกร้องค่า sign on fee ก็คือค่าเซ็นกินเปล่าเนี่ยสิบห้าล้านยูโร
เอามา
มีทุกคน
เอาค่าเอเย่นมา
คอมมิชชั่น
อืม
เอามา
เออ
ใช่
โหสิบห้าล้านแพงมากเลยนะ
แพงกว่า
ใช่
แพงกว่าเดอลิกอีก
แพงกว่าเดิมอีก
โคตรแพงเลย
<laughs> นั่นแหละนั่นคือสองเหตุผลแต่เหตุผลที่สามคือนักเตะไม่มีใจครับ
อ่า อันนี้ผมว่าอันนี้สำคัญสุดนะ
อัน แล้วผมว่าอันนี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกๆนะ
อืม
ใช่
ใช่
ตั้งแต่วันที่เราจำได้ไหมว่าดีเบล่าเขาไม่อยากมาตั้งแต่วันแรกๆเลย
ครับ
ใช่ ก็มีแบบมีข่าวนำเสนอ
เขาเออ
มีกับบทสัมภาษณ์ออกมาตลอด
ใช่เหมือนว่าสุดท้ายแรงจูงใจทั้งสองทีมอ่ะมันไม่มากพอ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่ามีโอกาสที่คดีพลิกก็คือก็คือยูเว่ไม่ได้คงไม่ได้ลูกากูแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่เชื่อว่ายูเว่จะทุ่มแบบ
อืม เออ
ซื้อลูกากู
เป็นเงินก้อน
เงินก้อนดื้อๆเลยอ่ะ
ใช่
เออ เออ เออ
ผมว่า เมนหลักจริงๆเลยอ่ะ เอาจริงๆเรื่องเงินอ่ะ สามแสนห้า
อืม ให้ได้
ถ้านักเตะอยากมาจริงอ่ะผมว่าแมนยูให้ได้
อ่าถ้าสมมติดีบาร่าบอกว่าอ่ะผมอยากไปแมนยู
อืม ผมพร้อม
ผมว่าแมนยูพร้อมทุ่มเลยนะแต่ปัญหาคือพอนักเตะอิดออดไม่อยากไปอ่ะแล้วแบบ
ถูกครับ
ผู้บริหาร
ใช่ไง
อืม
แมนยูก็ไอ้เหี้ยจะให้มันทำไม
แสดงว่าตัวดีบาร่าไม่ได้อยากมา
เออ
อืม
ไม่อย่างนั้นผมว่าแมนยูสู้ นี่คือ
ใช่
ใช่
โอกาสดีที่จะเซ็นตัวรุกชั้นยอดเลย
ใช่
ถูกต้อง
ถูก
ผมว่าเขาคงไปคุยกับมาริซิโอซารีแล้ว ซารีก็อาจจะต้องแบบรับปากอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ครับ
อืม
มี
ว่าเขาจะมีส่วนกับทีมในซีซั่นหน้า
และและมีบางคนบอกว่าซารี่ชอบดีบาร่าด้วยนะ
อืม
เออ
ก็รอดูว่าเขาจะใช้งานดีบาร่าแบบไหน
ใช่ ซึ่งถ้ามองในมุมแมนยูอ่ะผมว่าเขามาไม่มีใจก็หนึ่งเรื่องแล้วอีกอย่างนึงคือตำแหน่ง
ครับ อืม
ครับ
ตำแหน่งที่โซชาใช้ในการอุ่นเครื่องเนี่ยคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าดีบาร่ามาเป็นหน้าเป้ามันก็ทับกับแรชฟอร์ด
อ่าหน้าตามล่ะ
เป็นหน้าต่ำมันก็จะทับกับมาตาลินการ์ดซึ่งมันเป็นมันไม่ใช่หน้าต่ำมันเป็นกองกลางตัวรุกอ่ะในแผนของแมนยูอ่ะซึ่งดี
อืม
แต่ว่า
มันไม่ได้สูงขนาดนั้น
บาร่าน่าจะ ใช่ไม่สูงขนาดค้ำกองหน้า
มันต้องเป็นแบบตัวเชื่อมระหว่าง half space ระหว่าง midfield กับแดนหน้าด้วย
ถูกต้องใช่
คือดีบาร่าจริงๆเล่นกลางรุกได้นะแต่แค่ไม่เด่นเท่าการเป็นกองหน้า
เล่นได้
ถูกต้องแล้วไปจับไปเป็นปีกก็เสียของอีกอ่ะดีบา
อืม
อืมอ่าอ่าอ่า
ร่าไม่ได้มีความเป็นปีกมากขนาดนั้นด้วย
อืม
นะครับ
นะครับ แต่อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่ายูเว่เขาก็เคารพการตัดสินใจของนักเตะนะ
ใช่
แบบไม่ได้บังคับอะถ้านักเตะไม่มีใจก็โอเคก็อยู่กันต่อก็สู้กันต่อ
อืม ครับ
ลุยกันต่อ
ถูกต้อง ถึงกระนั้นเนี่ยคาเวโซลิโคคนนี้เราเคยพูดชื่อนี้บ่อยมาก
อ่าฮะ
อ่านักข่าวสกาย
นักข่าวของ Sky Sport เขาก็บอกว่า แมนยูพลาดนักเตะคนนี้ไปแล้วก็จะไปมองหานักเตะเบอร์สิบคนอื่นมาแทนที่
อ๋อ
อ้าวแสดงว่ายังอยากได้เบอร์สิบ
นะครับ ใช่ในเนื้อข่าวเนี่ยเขาเขาเขียนเลย
เออ จอมทัพเหรอ เป็น playmaker ใช่ไหม
นี่ไง looking at other number ten option
อืม
ใช่
โอ้โห แล้วตอนนี้ในตลาดมีใครบ้างที่น่าสนใจ
แสดงว่า
โอ้แต่ผมว่าระยะเวลามันไม่ทันแล้วอะ
บรูโน่
นั่นน่ะสิ
บรูโน่ก็เหมือนจะโค้งโค้งไปสเปอร์ใช่ไหม
ยังไม่
ใช่
เออ
ชัวร์
แล้วมันเหลืออีกสามวันน่ะปิดตลาดแล้วอะมันจะทันเหรอ
อืม นั่นน่ะสิแต่ว่า นักข่าวคนนี้ก็รายงานบ่อยผมก็ค่อนข้างเชื่อถือนะว่าแบบว่าเออทีมอาจจะยังต้องการนักเตะเบอร์สิบจริงๆแหละมันก็มีข่าวกับอย่างที่เราบอกบรูโน่กับอีริกเซนเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชสามสี่คนนี้ก็น่าจะเป็นไปได้และอืม
เออ เออ แต่ว่าแต่ว่าบรูโน่
แต่เซอร์เกย์ไม่ไม่ใช่เบอร์สิบอ่ะดิ
ใช่
เอาจริงๆอ่ะไอชื่อพวกนี้ไม่มีใครเป็นเบอร์สิบสักคนเลย
ใช่
เออ
และเอาจริงๆอ่ะถ้าว่ากันถึงตำแหน่งจริงๆอ่ะ ดีบาร่าก็ไม่ได้เล่นเบอร์สิบธรรมชาติถูกไหมเขา
ใช่
อืม
เป็นเบอร์เขาเป็นตัวจบสกอร์นะ
เขาเป็นกองหน้าหรือยังยังเก่งๆก็ถอยมานิดนึงเป็นกองหน้าตัวต่ำ
ครับ
อันนี้หมายถึงเบอร์แบบเรียกบทบาทของเขานะไม่ใช่เบอร์
ใช่บทบาท
เอางี้
เสื้อนะ
เรียกว่าดีบาร่าเป็นเบอร์เก้าครึ่ง
<laughs> ประมาณนั้น
แต่จริงๆเขาคือกองหน้าแหละตามที่
กองหน้า
เออ
ผมผมผมเคยฟังมาเนี่ย
กองหน้า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นซัมเมอร์นี้ไง ถูกปะเขาระบุว่าว่าต้องเป็น
อืม
this summer
ไม่ไม่ได้เขียนไว้
อ่านะก็อาจจะไม่ไม่ใช่ซัมเมอร์นี้หรือเปล่า
อืม
เออเออ
แต่มาเฮ้นะขอสักคนมาปั้นเกมหน่อยวะ
แต่แต่อย่างน้อยๆก็ได้แม็กควายน่าจะได้แล้วตรวจร่างกายผ่านยิ้ม
เออแม็กควายมันมาแล้วอ่ะ
ยิ้มโอ้
ขับรถ
เออ ขับรถผ่านแล้ว
อ่านี่แม็กควายนี่ไง
เออขับเนี่ยขับรถมาแล้ว
เออ อย่างน้อยๆอันนี้ผมว่าเป็นการเสริมทัพที่
ถูกจุดเออ
ถูกจุดคือคือไม่ใช่ว่าตรงอื่นที่มีข่าวไม่ถูกจุดนะแต่อันนี้มันเป็นอันจุดแรกที่คุณต้องไปเอาพลาสเตอร์ไปแปะก่อนเลย
ใช่ ที่เราเห็นมานานมากแล้วอ่ะ
โอ้ โหดูเขาซูมเลยถุงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในรถเลย
เออ ใช่
จะซูมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
อันนี้คือแม็กควายเดินทางไปที่สนามซ้อมแคริงตัน
อ่
อ่า
นะครับตอนขับเข้ามาเนี่ยมีคนขับพามาด้วยขากลับออกไปคนเดียวไม่รู้คนขับหายไปไหนแต่ออก
า
อ้าว
มาพร้อมกับถุง
อาจจะแบบคนขับอยู่เจรจาต่อเพิ่มเติม
อาจจะเป็นพนักงานของ
เฮ้ยเฮ้ย
หรือเปล่า
สโมสร
สังเกตดีๆมีถุงกุชชี่เบล
กุชชี่ กุชชี่ bag โย
งูมันเลื้อยขึ้นมาอยู่ที่เอว
นั่นแหละแต่ว่าข้างหลังเป็นถุงของโอลด์แทฟฟอร์ด
เย้เย้
เฮ้ย
เออ
ก็อาจจะแบบว่าถ่ายรูปโปรโมทอะไรพวกนี้
อ่า
เออแล้วก็ตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วได้ของชำร่วยออกมาแล้วนะก็รอเปิดตัวภายในวันนี้
ไม่น่าพลาดแล้วแหละ เออ อาจจะเป็นเสื้ออาจจะเป็นเสื้อเสื้อแข่งที่เขาใช้ถ่ายโปรโมทอ่ะเออแมนยูก็เอาเอาไปเลยแล้วกันแม็กควาย
อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้คนดูรวมกันสองช่องทาง แปดพันหนึ่งร้อย คน
ครับ
โอ้
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ข่าวแมนยูยังไม่หมดนะครับเปาโลดีบาร่าเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
แต่มีโอกาสจะเสียคนนี้เพราะว่าอินเตอร์ก็บอกว่าเพราะรักแท้ฉันมีได้แค่
ฉัน ครั้งเดียวตึงเน
เดียว
จะเอาเหรออ๋อ
นึง
คอนเต้บอกว่าผมอยากได้
จะจะ
เออ
จะกลายเป็นอินเตอร์ที่จะเอา
ใช่
จะกลับจะกลับมาเอาให้ได้
แม่งร้องเพลงรู้อายุเลย
ถูกต้อง
อ้าว
<laughs> ไม่ก็อินเตอร์บอกว่าจะยื่นข้อเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้จากการที่ตลาดมันใกล้ปิดแล้วนะครับสำหรับแมนยูก็ค่าตัวของลูกากูน่าจะ
นะครับ อืม
drop ลงมา
อ่า
จากเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์เนี่ยลงมาอีก
เพราะว่าแมนยูก็เหมือนมีท่าทีชัดเจนไหมว่าไม่ก็ไม่อยากใช้งานแล้วอะ
ไม่อยู่ในแผนแล้วลูกากู
อืม
แล้วทางสะดวกเลยนะ
ใช่
กับการที่ดีลดีบาร่ามันล่มไปอะ
ครับ
ผมว่ายูเวนตุสเองก็น่าจะต้องถอนออกไปด้วย
ถูกต้อง
ทางสะดวกแล้วเหลือคุณคนเดียวแล้วอินเตอร์
ใช่แต่ว่า
คอนเต้รูปปากครับ
คอนเต้บอก
แต่ว่าคราวนี้สื่อเขาบอกว่าถ้าอินเตอร์ยื่นมาแล้วแมนยูยังไม่เอาอีกอาจจะต้องตัดใจแล้วนะเพราะว่า
อืม
อืม
อินเตอร์เริ่มมองหาไปทางด้านของเอ่อเอนิเชโก้แล้ว
ครับ
เออ
ถ้าไม่ได้ลูกากูเนี่ยจะไป swap deal ระหว่างเชโก้กับเอ่ออิคาร์ดี้แทน
อ๋อ
ฮะสวอปเลยเหรอ
อืม อาจจะเพิ่มอาจจะเพิ่มเงินอาจจะเพิ่มเงินแต่
โอ้โห ต้องเพิ่มเงินต้องเพิ่มเงินแหละ
ต้องเพิ่มต้องเพิ่ม
ว่าเป็นเป็นการสลับตัวใช่
ต้องเพิ่มเงิน
อืม
ต้องเพิ่มเยอะเลยล่ะ
ครับ
ไม่แต่คนที่เพิ่มคือโรม่าใช่ไหม
ใช่ไง
แล้วโรม่าเขาจะพร้อมเพิ่มเหรอ
อืม นั่นน่ะสิ
อิกาดี้เนี่ยเอาเราตีเป็นกลมๆเลยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบล้านยูโรได้อะ
พี่ให้แปดสิบเลยมันมีค่าฉีกสัญญาอยู่
เออเนี่ยแล้ว เชโก้อ่ะ
อายุเยอะแล้วเชโก้
ยี่สิบล้านยูโรเนี่ย
ก็บวกไปเยอะหน่อยไง
จะได้โอ้โหโรม่าเขาจะบวกไหวเหรอ
เออ
แต่ถ้าคุณอยากจะพัฒนาทีมคุณต้องเอาอะ
โอ้โห
ไม่ประเด็นคือตอนนี้อินเตอร์อยากพัฒนาใช่ไหมแต่ว่า
เออ แต่แต่ไปเอาเชโก้มามันมัน
ไม่คือเอาจริงๆเชโก้มันก็เก่งนะแต่
ไม่
เก่ง
ไม่อิกาดี้มันก็เก่งแต่ปัญหาคือคอนเต้ไม่ใช้
เออ ไม่เอา
คอนเต้ไม่เอา
ไงยังไงคุณก็ต้องขายจะเก็บไว้ทำไมถูกป่ะ
จับแยก
ใช่
เออ
ซ้อมเลยตอนนี้
เออแล้วแมนยูไม่อยากได้อิกาดี้นะ
อืม
ก็ดูทรงแล้วคงไม่อยากได้แหละ
ก็ปัญหาอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อยากได้ เออ
ไม่งั้นน่าจะสวับกันไปแล้ว
อืมอืม
ใช่
นะครับเอ่ออีกอันหนึ่งเรื่องบรูโน่แฟร์นันด์สอัปเดตให้หน่อยผู้กัน
ก็อัปเดตดูท่าทางไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่า
ครับ
เดลี่เมลอีกแล้วรายงานบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่พอใจที่เอเย่นของนักเตะพยายามใช้ชื่อสโมสรในการแบบอัพค่าตัวพยายามปั่นราคาอยู่นั่นแหละเริ่มรำคาญแล้ว
อ๋อ แล้วสื่อสื่อโปรตุเกสอ่ะโอ้โหเล่นทุกวันขยี้ทุกวัน
ใช่ เขาเรียกว่า กระหน่ำโหมเข้ามาเป็นแบบเป็นเวฟข่าวอะคือแบบมาจากฝั่ง
อ้าว
เออ
โปรตุเกสทั้งหมดเลย
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีจารุก้าดิมาซิโอก็บอกนะ
ครับ
ใช่
ใช่
เนี่ย
มันเป็นการแบบ ใช้สื่อในการเพิ่มค่าตัวไง แมนยูก็เลยมองว่าโอ้โหไม่เอาดีกว่าแบบนี้มัน
ผมว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมคือแมนยูสนใจจริงๆแหละ
ผมว่ามันเออ
แล้วเอเย่นก็เอาการที่แมนยูสนใจอ่ะไปโกงกับทีมอื่นด้วย
อืม
ใช่แล้วซึ่งแมนยูเองก็ไม่อยากจ่ายสูงขนาดนั้นด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่
มันก็เลยทำให้ดีลล่มไหม
อืม
ตอนนี้ใช้คำว่าล่มได้ยังหรือว่ายังอีก
ยังยังไม่ยังไม่ล่มหรอกแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงมากเพราะว่าตอนนี้นักเตะไปนั้นไปมีข่าวกับสเปอร์มากยิ่งขึ้นอีกแล้ว
ยังไม่ชัวร์
อืม
นะครับก็มีรายงานบอกว่าสเปอร์เนี่ยพยายามจะปิดดีลนักเตะคนนี้ให้ได้ภายในตลาดซัมเมอร์นี้แหละ
อืม
ครับ
ใช่
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าอีกสามวัน
ถูกต้อง
ผมว่าไปไปมาบูโน่เนี่ยกลายเป็นซาก้าที่ยืดเยื้อสุดแล้ว
น่ากลัว
ยาวนานกว่า
เหมือนกัน
จริง
นะครับแต่ว่าผมเห็นข่าวดีของแมนยูก็คือป็อกบาโซชาให้
เออ
อ่า
สัมภาษณ์เอง
ใช่ก็บอกว่า
บอกว่าซัมเมอร์เนี้ยไม่ไปแน่
น่าจะมีท่าทีอยากอยู่กับทีมต่อไป
อ่ะ ใช่
เออเออ
ก็ไม่มีใครมีตังค์จ่ายไงก็เลยเอามาดริดเขาก็โค้งไปจะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัน
ฟานเดอร์
มีอัปเดต
เดอร์บี
บีกแล้ว
เรื่องนี้มีอัปเดตเรื่องนี้
เออ
ใช่
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ